นี่นะครับเราอยู่บ้านนาตาทนตอนนี้ฝนกำลังตกเฮ้ย พี่บีมกับออร์แกนทำอะไรโอ้ยออร์แกนทำอะไร
เก็บลูกบอล
เหรอเราจะไปดูพี่บีมกับพี่หยกกินข้าวกัน ใครกินหน้าอร่อยกว่ากัน เคยเห็นในคลิป อะไรนะ ไอ้บ่าวเท้าไหมรู้จักบ่าวเท้าไหม ที่เขากินข้าวใช่ไหม อ้าว กินไงถึงจะอร่อย กินข้าวกับอะไร ไข่เจียว นั่งดีๆพี่หยกนั่งดีๆเอากินดีๆ <laughs> ดูดิใครกินหน้าอร่อยกว่ากัน
เป็นทาแบบธรรมชาติ
ใครทำท่ากินอร่อยกว่ากัน
อร่อย
อ่ะไหนกินยังไงกินทำกินให้อร่อยดิทำยังไง
<laughs> แล้วก่อน
พี่วิมลองกินแบบให้มันอร่อยสิกินยังไง กินยังไงมันถึงจะอร่อย
กินแบบหัวไม่ยำแล้ว
พี่ก้ากินยังไงถึงจะอร่อย
เอา
เคี้ยวให้อร่อย
อ๋อกินธรรมดาสิ
โอ้โห
กินยังไงล่ะ
ใครมาปีนคอเนี่ยอ้าวใครอยู่ข้างบนเนี่ยลิงเหรอ
ทำไมไม่กลับหัวได้
ลิงเหรอ ไหนกลับหัวไง
อ๋อ
ลิง นี่กินอย่างนี้แล้วถึงจะอร่อย ว้า ไปลงมาเล่นกัน อร่อยไหม
คุณพวกกันมาบ่ คุณพวกกันมาบ่
มา
ใช่โฟกัสมาพรุ่งนี้
ไม่พวกกันพอจอยเมื่อไหร่เนี่ย
พอโจกลับพรุ่งนี้เหมือนกัน
แต่ตอน
เย็น
แล้วแกล่ะ
เอาแกนอยู่นี่ ใช่ไหมหนูอยู่กับยายรวมใช่ไหม อ้าว
แล้วแกนอยู่นี่เหรอ
แล้วมันจันล่ะ
เอาแกนปิดเทอมไง
เอ้าแกจะนอนอยู่นี่เหรอ
ใช่เอาแกนจะนอนอยู่นี่1 เดือน
เอ้า แล้วนายโจก็จะกลับไป
ใช่เอาแกนเนี่ยมันอยู่กับยายรวมไง
อ๋อแล้วแม่ไทย
ยายแก่งไม่ไทย
แม่ไทยก็กลับไป
นาโจก็กลับไปทำงาน
ไปบ่ายนะปูไม่ได้ปิดเทอม
ใช่ปิดเทอมยังเมื่อไหร่ปิดเทอมเมื่อไหร่ อะไรมากินข้าวก่อนหนูหิวข้าวยัง
เอารีโมทให้พี่เอารีโมทให้พี่ เอารีโมทให้พี่
กินข้าวไงไม่เห็นเหมือนทำท่าอร่อยหรือวะ เฮ้ยเดี๋ยวติดมันติดขวดเบียร์
นี่
ไหนไหน
นี่ก็อร่อย
ทำท่าให้อร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะ
มันก็เสียบู มือเสียบูเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงวู้ถอดใจยังหอด
หอมด้วยนะคุณพามาใหม่นี่
งั้นทำหน้าตาให้อร่อยสิ ทำไงกินข้าวแล้วอร่อย
เบิ้ง
ร้อนเหรอ นี่เห็นไหมเนี่ยมันต้องอย่างนี้เห็นไหม
นี่ของแท้ของทอนนี่ บอก
สองสาวนะเขาไม่หิว
สองสาวค่ะสองสาวโอเคคุยไหมคะ
เอาแกงไงเอาแกงกับ บิ๊กไบค์ไง
ตอนไหนไปดูโทรทัศน์ดูไอ้นี่ด้วยนะ